ถามอาจารย์ณัฐพงศ์สักนิดนึงครับว่าความคลาดเคลื่อนนะฮะหรือมันพอที่จะผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นได้ไหมครับระหว่างที่ถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้พิการทางสายตาใช้งานเครื่องนี้ฮะถุงมืออัจฉริยะ ในการช่วยนำทางครับอาจารย์ครับ
ก็ อย่างที่เคยเรียนตอนตอนเบรกแรกที่อาจารย์พิสิทธิ์พูดก็คือบาทวิถีบ้านเรามีปัญหา
ครับ อืม
มีปัญหามากซึ่งซึ่งผมก็ลองเนี่ยในแค่ใน ถนนในกทมเนี่ยเดี๋ยวมีทั้งตัวหนอน
ครับ
ทั้งลาดยาง <laughs> ทั้งแบบเป็นปูนทั้งแบบหินล้างหินขัด แล้วเดี๋ยวระดับระดับไม่เท่ากันด้วยนี่คือปัญหาเลย
อืม ครับ
ระดับที่เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ นี่คือปัญหาที่ทำให้อุปกรณ์ต่างๆในบ้านเราเนี่ยใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ
อืม
เราใช้ดีในพื้นที่เราทดลองไว้แต่เมื่อออกนอกห้องทดลองปุ๊บเนี่ย เรากลับเจอสารพัดรูปแบบ นะครับและยังเรื่องของต้นไม้ที่ปลูกอีกอะ
ฮะ
ปลูกตามบาทวิถีเนี่ยเดี๋ยวต้นเป็นพุ่มเล็กๆซึ่งต่ำต่ำกว่าสัญญาเราอีก ต่ำกว่าอุปกรณ์ที่เราจะจับได้หรือสูงเกินไปต้นใหญ่มีป้งมีป้ายสารพัดรูปแบบซึ่งนี้เป็นสิ่งที่บ้านเราต้องจัดการใหม่
อืม ครับ ครับ
ซึ่งต่างประเทศไม่มีเลยพวกนี้
อืม
ผมไปต่างประเทศจะเจอสิ่งที่เหมือนกัน บาทวิถีก็จะเหมือนกันมีมาตรฐานมีระดับและมีรูปแบบที่ชัดเจน
ครับ
นะครับนี่ทำนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้อุปกรณ์เราคลาดเคลื่อน
ครับ
นะครับ
วันนี้ได้ฟังเสียงสะท้อนจากอาจารย์พิสิทธิ์แล้วก็เชื่อว่าก่อนหน้านี้ก็นำไปทดสอบกับกลุ่มผู้พิการทางสายตามาบ้างแล้วนะฮะอาจารย์ณัฐพงศ์อาจารย์จะมีการพัฒนาปรับปรุงต่อยอดสำหรับถุงมืออัจฉริยะหลังจากนี้ต่อไปยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ต้องรบกวนอาจารย์พิเศษด้วย <laughs> ในการพัฒนาต่อ
<laughs> เป็นผู้ทดสอบต่อไปใช่ไหมฮะ
ใช่คืออาจารย์คราวที่แล้วอาจารย์ได้ให้คอมเมนต์มา ว่าข้อแรกคือบ้านเราเป็นเมืองร้อน ไม่นิยมใช้ถุงมือ
อืม
ผมจะได้ปรับเปลี่ยนจะเป็นสายรัดข้อมือแล้ว
ครับ
แบบอ่าคล้ายๆที่ใช้แทนเหมือนนาฬิกาได้เลยแต่ตรงหัวนาฬิกาเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ชุดนี้ที่ผมจะย่อขนาด
อืม
ให้เล็กลง ลดน้ำหนักนะครับซึ่งมันหนักให้เบาลง
อืม
นะครับแล้วก็ปรับสภาพการใช้งานให้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็จะไปเก็บ requirement จากผู้พิการทางสายตา ซึ่งอาจารย์พิสิทธิ์จะโคให้ผมเนี่ยอย่างแท้จริงจะเก็บข้อมูลจากเขาตั้งแต่ต้นเลย
อืม ครับ
จากที่เราคิดเองในเวอร์ชันนี้เนี่ยไปร่วมคิดด้วยกัน
ครับ
และจะได้อุปกรณ์ที่เขาร่วมพัฒนากับเรา
ครับ
อย่างที่ผมเรียนว่ายินดีที่จะให้ผู้พิการทางสายตาทุกคนเนี่ยมาร่วมคิดค้นงานวิจัยด้วยกันและยินดีที่หลายๆมหาลัยพร้อมถ้าจะเข้ามาเราพร้อมคุย
อืม
ผมเปิดกว้างหมดผมไม่ปิดไม่เอางานวิจัยไปขึ้นหิ้งไม่ปิดเฉพาะภายในสถาบัน
อืม ครับ
งานวิจัยผมบอกว่าถ้าจะทำเพื่อประเทศชาติแท้จริงเนี่ยทุกคนควรร่วมมือกัน
ครับ
นะครับ
อย่างเวอร์ชันต่อไปจะเรียกว่าเป็นเวอร์ชันสามไหมฮะอาจารย์
เป็นเวอร์ชันสามก็ได้
เป็นเวอร์ชันที่สามน่าจะฟังก์ชันการใช้งานที่มากขึ้น
ครับ ใช่ครับ
เรื่องของพลังงานก็จะประหยัดมากขึ้น
จะประหยัดมากขึ้นจะเปลี่ยน
ดีไซน์สวยงามมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ
นะฮะอาจารย์ก็จะมีการออกแบบคาดว่าน่าจะพัฒนาแล้วก็นำมาใช้งานจริง
ภายในปีนี้ครับ
อ๋อภายในปีนี้
ครับ
ใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็กำลังคุยกับอาจารย์พิสิทธิ์อยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
อยู่ระหว่างใช่ ครับ
ว่าอยากจะให้ปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไง
และตอนนี้ก็ให้ทีมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไปศึกษาว่าจะย่อวงจรอย่างนี้ให้เล็กลงเนี่ยทำยังไง
อืม ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากและผมจะไปเก็บ
อืม
requirement มา และจริงๆจะมีอีกหลายตัวที่เรากำลังทำอยู่เช่นอุปกรณ์เตือนภัย นะครับที่อาจจะใส่ฟังก์ชันไปนี้ด้วยมี จี พี เอส เพิ่มมานะตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนของประเทศไทย นะครับแล้วก็มีตัวส่งสัญญาณกรณีเขาต้องการความช่วยเหลือ
อื
พอดีมีลูกศิษย์ของผมเนี่ยทำงานอยู่ปอเต็กตึง
ม ครับ
แล้วบอกให้ถ้าคุณสามารถไปช่วยกดปุ่มนี้ปุ๊บเนี่ยปุ่มสีแดงผู้พิการต้องการต้องการความช่วยเหลือ
อืม
กดปุ๊บเนี่ยส่งสัญญาณจาก จี พี เอส จากอุปกรณ์นี้ ไปที่ปอเต็กตึงเขาก็จะส่งคนมาช่วยตามพิกัด จี พี เอส
อืม
นะครับหรืออีกปุ่มหนึ่งกดปุ๊บมีเสียง help me help me help me ออกมาดังๆให้คนรอบข้างมาช่วย
อ๋อฮะ
อย่างเร่งด่วน นะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เราจะเพิ่มเข้าไป
ครับ ฮะ
นะครับ
อันนี้เอามาใส่ไว้รวมในเวอร์ชั่นต่อๆไป
ในเวอร์ชันต่อๆไป
นะฮะก็ดีเลยนะฮะส่งความช่วยเหลือส่งสัญญาณไปยังปอเต็กตึงโรงพยาบาลหรือแม้แต่คนใกล้
ครับ ใช่ครับ
รอบข้างนะฮะให้ถ้าเกิดว่าต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะฮะถามอาจารย์พิสิทธิ์สักนิดหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาในเวอร์ชันต่อๆไปสาม
ใช่
สี่ ห้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะอาจจะไม่ใช่ถุงมือแบบนี้ละ
ครับ
อาจจะเป็น wristband หรือว่าสายรัดข้อมือนะฮะอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับก็ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาให้เราให้เราใช้ได้ถามว่าใช้ได้ง่ายขึ้นไหมอาจจะ
ครับ
อาจจะไม่ได้ง่ายขึ้นหรอกแต่ว่ามันคือเหมาะสมกับด้วยลักษณะภูมิอากาศด้วยลักษณะของประเทศของเรามากกว่าเพราะเพราะอย่างที่ที่บอกไปว่าว่าประเทศเราเป็นเมืองร้อนนะฮะให้มานั่งใส่ถุงมือก็คงมันก็แปลกๆให้เราเดินไปไหนมาไหน
อืม ครับ ครับอาจารย์ครับถามถามส่วนตัวอาจารย์นิดนึงอาจารย์พิสิทธิ์เวลาที่มาที่วิทยาลัยปกติมีมีคนขับรถมาให้หรืออาจารย์เดินทางมายังไงครับ
เอ่อปกติมีมีคนขับรถมาให้ครับแต่ว่าถ้าสมมติไปไปอย่างข้างนอกก็ก็บางทีก็ใช้บริการแท็กซี่บ้างใช้
ครับ
บี ที เอส ใช้รถรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็คืออันแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าใช้ บี ที เอส ใช้รถไฟฟ้าด้วยด้วยความที่เราเรายังเดินทางไม่ค่อยเยอะก็อาจจะต้องมีมีคนคนช่วยนิดนึงแต่ว่าอย่างเพื่อนเพื่อนผู้พิการทางสายตาที่เดินทางเก่งแล้วเนี่ยก็สามารถเดินเดินได้ด้วยตัวเองแล้ว
อืม ครับ
พอไปถึงสถานีอย่างพอเราขึ้นสถานีเนี่ยทางทางทางรถไฟฟ้าก็จะมีมีเจ้าหน้าที่จัดจัดเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกคอยดูแลให้พวกเราได้
ครับ
แต่ด้วยลักษณะฟุตบาทเอ่อบาทวิถีบ้านเราเนี่ยยังยังยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยมากให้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 กับการเดินแต่แต่ถามว่ามีมีกลุ่มที่เดินได้ไหมมีครับมีก็คือด้วยด้วยลักษณะการใช้ชีวิตประจำวันด้วยอะไรที่ที่บังคับให้เราให้เราต้อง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 ทำต้องต้องทำได้นะ
อืม ฮะ ครับ อย่างการเดินทางภายในวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามแห่งนี้เองแหละฮะอาจารย์ถ้าเกิดว่าไม่มีคนแบบว่าเป็นผู้ช่วยในการแบบว่าพาไปนู่นมานี่แต่ว่าอาจารย์ต้องเดินทางเองนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
เอ่อ คือด้วยความที่ทำงานมามาสี่สี่สี่ปีแล้วก็ก็เดินค่อนข้างจะจะได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นตึกแปลกๆที่ที่เรา
ฮะ
วันวันที่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปติดต่อบ่อยอะไรเงี้ยอันนี้ยังไงก็ก็ ใหม่ๆก็ต้องมีคนช่วยก่อนต้องมีคนช่วยแต่ว่าถ้าถ้าอย่างบนบนบนอาคารบนบนส่วนที่เราทำงานเนี่ยอันนั้นอันนั้นเราเราเดินของเราเองได้ไม่มีปัญหา
<chuckles> เราก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์
คือลักษณะคนตาคนพิการทางสายตาเวลาเราเดินเนี่ยเราเราจะสังเกตอย่างน้อยพอเราเดินวันสองวันสามวันสี่วันเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตจับจับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราละว่ามันมีอะไรบ้างเราเดินมาถึงตรงนี้คืออะไรอะไรเงี้ยซึ่งปัญหาอย่างหนึ่งของป่าวิถีบ้านเราคือแต่ละวันมันมีสิ่งมาวางไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
อย่างอย่างอย่างที่บอกว่าโอเคถ้ามันมีสิ่งกีดขวางแล้วมันเหมือนกันทุกวันเนี่ยพวกพวกเราโอเคพวกเราไม่มีปัญหาแต่แต่บางวันมีป้ายบางวันป้ายหายบางวัน
อืม
รถจักรยานยนต์มาจอดจักรยานมาจอดอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ก็สุดวิสัยที่พวกเราจะจะเข้าใจได้ละอันนี้ อันนี้ผมว่าสำคัญอะต้องอยู่ที่ที่ที่จิตสำนึกของคนด้วย มันมันไม่เฉพาะกลุ่มพวกเราหรอกกลุ่มคนธรรมดาที่เขาเดินถนนเดินอะไรเขาก็ลำบากอะ
ครับ ครับ
ผมว่าอันนี้มันมันมันอยู่ที่จิตสำนึกของคนอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายอยู่ที่
อืม
การดูแลเอาใจใส่มากกว่าคือมันคือมันหลายปัจจัยบ้านเรา
ครับ